ยังอยู่ที่กิจกรรมของเด็กๆนะครับแต่ว่าเป็นน้องๆตัวเล็กๆระดับชั้นอนุบาลครับที่มีโอกาสได้ไปพัฒนาประสบการณ์ใหม่ๆด้านการท่องเที่ยวผ่านการปฏิบัติจริงด้วยการไปนั่งรถไฟไปเที่ยวสวนสัตว์ครับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภมีโอกาสได้ติดตามเด็กๆกลุ่มนี้ไปเปิดโลกแล้วก็ฝึกทักษะใหม่ๆในการใช้ชีวิตมาครับ
ถึงก็ขึ้นไปนะครับก็ขึ้น
นับเป็นครั้งแรกของเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล
เบียดเสียด
3 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่น
แหล่งเรียนรู้โรงเรียนอนุบาลเทศบาล
และเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมที่ทางเทศบาลจัดขึ้น เพื่อให้ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงค่ะ เด็กชายพงศกรน้อยพาเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ผู้ปกครองพามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ แม่ของน้องเล่าว่าลูกชายตื่นเต้นมากๆที่จะได้นั่งรถไฟไปเที่ยวสวนสัตว์ แม้จะเคยไปบ่อยครั้ง แต่ที่ผ่านมาเป็นการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว ซึ่งเธอมองว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ดี
ดีมากค่ะ เพราะว่าน้องก็จะได้แบบประสบการณ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ประสบการณ์ที่แบบเวลาเขาไปต่อที่อื่นเขาจะได้คุยกับเพื่อนได้ว่าที่โรงเรียนเนี้ยเคยพามาตรงนี้ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ
เพราะอันนี้คือเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะที่จะได้นั่งรถไฟไปสวนสัตว์ <laughs> ปกติก็จะนั่งรถส่วนตัวไปอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
จ้ะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
อยากไปไหม
อยากไปครับ
พูดดังๆ
อยากเห็นอะไรที่รถไฟบนรถไฟคะ
อยากเห็นวิว
อยากเห็นวิว
แม้จะต้องใช้เวลาในการรอขบวนรถไฟไม่น้อยกว่า1 ชั่วโมง แต่เด็กๆและผู้ปกครองก็ต่างนั่งรอด้วยความอดทน โดยผู้ปกครองและเด็กๆก็จะได้เรียนรู้วิธีการซื้อบัตรที่นั่งโดยสาร นั่งรอที่ชานชาลาและการเข้ารับการตรวจบัตรที่นั่งเพื่อขึ้นไปสู่ชั้น2ของสถานีรถไฟลอยฟ้า และก่อนจะขึ้นโดยสารในโบกี้พิเศษที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดเตรียมไว้ให้ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้การรอคอยและฝึกความอดทน และทันทีที่ขบวนรถไฟท้องถิ่นนครราชสีมาหนองคายเข้าจอดที่สถานีรถไฟ เด็กๆและผู้ปกครองก็ต่างตื่นเต้นพอๆกันค่ะที่จะได้ออกเดินทางท่องเที่ยว แม้จะเป็นการเดินทางในระยะทางสั้นๆนะคะจากสถานีรถไฟขอนแก่นไปลงที่อำเภอเขาสวนกวางค่ะ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะแต่ต้องบอกว่าสามารถสร้างความประทับใจให้กับเด็กๆจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลพลับและผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าครั้งนี้นะคะนับเป็นครั้งแรกค่ะที่เด็กๆได้นั่งรถไฟเพื่อไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะและนอกจากการสร้างความประทับใจแล้วนะคะต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งวิธีการในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนในครอบครัวด้วยค่ะ การเรียนรู้จากประสบการณ์จริงที่นอกจากจะสร้างความตื่นเต้นและความสนุกสนานแล้ว ยังเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นนโยบายด้านการดูแลคนในชุมชนของท้องถิ่น เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการที่จะพัฒนาทักษะและมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกหลานในชุมชน
ผู้ปกครองมีรถยนต์นะครับที่บ้านเขามีแต่รถไฟเองนะครับต้องใช้ของบริการสาธารณะของรัฐเท่านั้นและน่าจะเป็นครั้งแรกของเด็กนะครับที่จะได้นั่งเป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยสะดวกในการเดินทางนะครับ
ค่ะ พอดูแล้วพอเรามีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยคือผู้ปกครองให้ความสนใจเด็กๆตื่นเต้นมากไหมคะเท่าที่ดูบรรยากาศแล้ว
ค่อนข้างจะมากเลยนะครับผู้ปกครองเองก็ชอบนะครับเด็กๆก็ชอบในที่จะได้นั่งรถไฟในครั้งแรกในชีวิตอย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับผมเองนะครับ ไม่ได้นั่งรถไฟมา30 ปีละนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ใน3รอบ30 ปีแม้กระทั่งสถานีรถไฟแห่งนี้ตั้งแต่ทำใหม่มาเนี่ยยังไม่เคยมาเนี่ยวันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กๆในการได้เข้าเที่ยวชมสวนสัตว์เท่านั้น แต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั้งบนโบกี้รถไฟขณะเดินทางและในอำเภอเขาสวนกวาง นอกจากนี้เด็กๆยังจะได้ร่วมทำกิจกรรมที่ทางสวนสัตว์ได้จัดเตรียมไว้สำหรับการทัศนศึกษา
เราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเขาสวนกวางนะครับ ตรงเนี้ยเราสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนต่างๆนานานะครับ ในเรื่องของการขายไก่ย่างนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการเราเยอะเนี่ย เศรษฐกิจในพื้นที่ก็จะดีขึ้นนะครับ ผู้คนก็จะมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงตั้งแต่ทางเข้าสวนสัตว์เป็นต้นมานะครับ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี้ย เรามีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามสถานการณ์ของการ เขาเรียกอะไรฮะ เริ่ม กลับมาสู่ปกติมากขึ้น
กิจกรรมการขึ้นรถไฟรถรางเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นจากการบูรณาการร่วมกันระหว่างสวนสัตว์การรถไฟแห่งประเทศไทยและหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆ เพื่อสร้างการเรียนรู้และเปิดประสบการณ์ซึ่งสอดรับกับพรบ.การศึกษาแห่งชาติที่มุ่งเน้นในการเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ซึ่งกระบวนการนี้ยังจะนำไปสู่การสร้างความรักและความหวงแหนในสัตว์ป่าอีกด้วย กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน